ไม่ใช่จูจูสึไคเซนแต่เป็นจูจูสึไควะเนี่ยหัวโลนเคสเกมมิ่งเอ้ย บังโกโจกูเปลี่ยนไปเด้อโอ้ยเข้าวัดเข้าวาธรรมะธรรมโมการสวัสดีพวกนายสตรีทั้งหลายอยู่กูเองซินสุดหล่อหมาตายคอยตะลึงตึงโปโตโลโตตึงนะฮะเราอยู่กันในจูจูสึ Shenanigans แค่ชื่อก็แปลกแล้วนะครับนะนะครับเป็น testing ด้วยนะแล้วก็มีน้องคนไทยทำอยู่แบบนี้อยู่เหมือนกันท่านผู้ชมครับแต่เป็นแบบต่างชาตินะแต่คนเล่นเป็น 20,000 เลย testing อะไรคนเล่น 20,000 ไม่ธรรมดาแน่นอน ดู game pass ก่อนนะครับ มี Early Access นะฮะ ซื้อไว้ก่อนเลย custom kill sound ได้ด้วย ว้าวเอาโอ้มี emote ด้วยนะครับ ซื้อให้หมดนะครับ มันหลอกแดกตังกูกูก็ซื้อหมดเลย แต่ก่อนจะไปเริ่มเล่นกันนะผู้ชมฮะแนวเกมนี้เป็นแนว battleground นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขาคือตอนกางอาณาเขตนะฮะมันมีแอนิเมชันเท่ๆนะครับ ที่แบบโคตรเฟี้ยวโคตรตึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนเริ่มกันฝากแบบอานิเมะดีไซน์กันด้วยสำหรับคนชอบคอสเพลย์ข่าวมันใน map นะครับ คุณจะเจอกับโซนต่างๆ มากมายหลายอานิเมะนะครับ กด teleport ได้นะว่าอยากจะไปโซนไหนของ map หรือจะ search เป็น character ก็ได้นะครับ ตัวที่อัปเดตมาล่าสุดนะครับ ก็ตัวจากซองจิงวู นั่นก็คือลาดบอสชุดแดงของเรานั่นเองนะครับ กดทัดนี่เลยครับผมทดลองใส่ดูก่อนได้นะว่าเท่หรือเปล่าถ้าถูกใจนะครับ กดอีกรอบแล้วก็ซื้อของภายใน map ได้เลยท่านผู้ชมฮะของทุกชิ้นที่ซื้อภายในเกมของเรา เอาไปเล่น map อื่นได้เลยนะสะดวกสบายไม่ต้องมานั่งหาของเองเพราะ map ของเรานั้นหาไว้ให้คุณหมดแล้ว ขอขายโซนมาสค์ไรเดอร์กูหน่อยละกันท่านผู้ชมครับนะ ตั้งใจทำมากนี่เลยโซนมาสค์ไรเดอร์นะครับส่วนมากจะเป็นของที่ผมอัพโหลดขึ้นมาเองนะเพราะกูชอบเนี่ยนะครับกรีดก็มีกรีดให้น้องนะครับราคา600กว่า Robux เองนะครับมาจัดกันได้ มีทั้ง3เวอร์ชั่นเลย ฝากกันด้วยละกันนะใครอยากแต่งเป็นแนวมาสค์ไรเดอร์นะครับนะ map ผมก็มีโอเค พร้อมกันแล้วที่จะเล่นโกโจหัวโล้นนะครับกูแต่งเป็นโกโจมาด้วยวันนี้ let's go ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับข่าวมาในเกมนะผู้ชมฮะ map โอ้โหภาพไม่ได้สวยอะไรเลยนะผู้ชมนะ แต่ว่าจุดเด่นเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าอยู่ที่ระบบ combat ล้วนๆแล้วก็ระบบกลางการอาณาเขตนะท่านผู้ชมโอเค ตอนนี้เราเล่นเป็นตัวละครนะครับนะเป็นโกโจนั่นเองนะฮะตอนนี้เป็นร่างปิดตาอยู่นะครับตอนนี้มีแค่3ตัวเท่านั้นนะผู้ชมนะก็จะมีโกโจสุคุนะแล้วก็ฮาตารินะครับวัยรุ่น dance ของเรานั่นเอง <laughs> มาดูต่อยกันก่อนดีกว่านะผู้ชมฮะเจอป้ายอย่างนี้แล้วอยากจะให้เขาใส่ map Anime Design มากเลยอะถ้าเจ้าของ map มาเห็นติด บิลบอร์ด Anime Design ให้ผมหน่อยได้ไหมครับพี่ โอเคนะครับ มาดูกันหน่อยเดี๋ยวต่อยแล้วกัน นี่คือระบบการต่อยนะผู้ชม skill ก็จะมี4 skill นะฮะแล้วก็มี Awakening นะครับหรือว่าการปลด ulti นั่นเองนะครับแล้วก็แบบนี้จุดเด่นคือพื้นหรือว่าพวกบ้านเรือนนะฮะแม่งสามารถพังได้ด้วยนะผู้ชมโคตรเท่ดูนะเจาะแปะเจาะอ้าว <laughs> กระจกแตกเลย โหตึง ต้นไม้แตกได้ด้วยได้แตกได้ทุกอย่างนะครับอันแรกกันเลยดีกว่าครับผมกับ blue นะครับดึงดูด ดูดไม่ได้แล้วก็เตะสวนไปเลยไง ไอ้ยาละเงาอะไรมันจะเท่ขนาดนั้นมันดูดได้ไกลไหมวะ skill มันจะโกงขนาดไหนกันเชียวตรงนี้ดูดได้ไหมเนี่ยตรงนี้เอาตรงนี้แหละ ดูด เสยคาง อ้าวเรื่อง skill ที่2ครับผมเลส นี่โอ้โหมึงดูพื้นยุบเลยเฮ้ย โอ้ skill ไปโคตรแรง skill ที่3กันดีกว่า เตะนะครับแล้วก็ต่อยรัวๆปับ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 โคตรเท่ และท่าที่4ครับผมเดี๋ยวมาดูกัน นี่แหละเฮ้ยโดน Rider Kick เข้าไปนะครับท่าตอนปิดตาก็มีประมาณนี้นะยังใช้ skill ไม่เยอะไงต้องรอเปิดตาก่อนน้องขออนุญาตฟาร์มซิกไอก่อนเสยคาง
2,000 years later.
โอเคแล้วนี้เราได้ ultimate แล้วท่านผู้ชมฮะกด G นะครับ let's go กันเลยดีกว่าเปิดตา นี่เลยนะครับมีแอนิเมชันด้วยเป็นไง Let's go มาแล้วผมเปิดตาออกมาแล้วนะฮะ <laughs> อ่ะมาดู skill กัน skill แรก โดน blue เอาเรื่อง skill 2นะครับสีแดงแรงฤทธิ์วู เสียตัวขาดเลย แมปโง่เกินไปละ <laughs> ยิงตัวขาดเลยน้องๆขออีกรอบนะฮะมึงคอยดูนะยิงตึกทะลุได้เลยอ่ะ ยิงเลสมึงดู แม่งไหลเป็นทางเลย skill 3ครับผมเฮ้ยยิง skill 3เนี่ยมันต้องใช้ skill 4ก่อนนะ มานะครับกางอาณาเขตมึงดูเซมแอนิเมชันมันไง ยูโรคู่ชง มาแล้วผมโอ้โห กางอาณาเขตโคตรเท่ นี่เป็นไงมึนงงเลยมึนงงแล้วก็โดนเพอร์โพเข้าไปน้อง ยิง <laughs> แล้วก็แดงฉานนี่ แดงเข้าไปกดหนึ่งดูด ตายโหงไปแล้ว แค่ เท่เกินไปหรือเปล่าครับพี่ นี่แหละฮะคือโกโจซาโตลุยต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมกับซูคุนะนั่นเองท่านผู้ชมมีร้านขายของด้วยพี่ โอ้มี NPC แบบนี้ขอบังมาคุมะไปยืนขายของด้วยได้ไหมอ่ะ <laughs> หรือยืนให้คนกระทืบก็ได้นะครับกูยอมอ่ะมาดูซูคุนะกันมาดีกว่าหรือว่ายูจินั่นเองนะครับนะอันแรกนี่เป็นยูจิก่อนนะท่านผู้ชมแล้วก็เอาวิกินิ่งเป็นซูคุนะได้นั่นเองนะครับมาดูต่อยก่อน เฮ้ยแอนิเมชันไม่ออก <laughs> เอาใหม่หัวแพะพะโพะ เอาเรื่องมาดู skill แรกกัน โอ้จ่าโชงเชงช้างชงชัน เอาง่ายๆคือลำมวยไทยนั่นเองนะครับเข้าไปลำ skill 2โอ้โหใช้มุกเกนทุบนะครับ skill 3เนี่ยเหมือนจะ อะไรวะ ยัดนั่นเองฮะมันเขียนอะไร use twin ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ skill สี่กันเลยดีกว่าครับผมมาจินคิกเอา อาจจะเป็นเคาน์เตอร์กันได้ผู้ชมฮะ แต่มันไม่มี dummy ที่แบบต่อยตลอดเวลาเนี่ยสิ แหม่อดโชว์เลยเราไปนี่อยู่แล้วท่านผู้ชมฮะ เราไปพีเซิร์ฟปกติอยู่แล้วนะครับโอเคต่อไปก็ฟาร์มให้ได้นะครับหน้าล่างของสุคุนะแล้วกันนะครับ เท่อยู่ skill ได้อยู่นะครับ combo มันอยู่นะเกมนี้ combo มันอยู่นะนะครับนี่เป็นไงช็อปพับพับแฟะฟอแฟะนี่ติดดินนะครับ เสียได้ skill สุดท้ายเฉยๆโอเคมาแล้วผมนะกับพลังสุคุนะของเรากดจีเอ้ยยูลูเชลเบลกโตนะครับมาแล้วผมออร่าแดงๆเต็มนะดูต่อยก่อน ต่อยเปลี่ยนไปแล้วฮะเป็นการเฉือนและช็อปชับชับชับ skill แรกกันดีกว่า เฮ้ยสับรัวไงน้อง skill หาแดกเลย skill เนี่ย นะครับที่ต่อไป open โอ้ โอ้ ลูกศรไฟวุ้ม อ้าวเรื่อง skill 3ครับผมลัส ต่อยรัวโอ้โอ้โอ้แอนิเมชันโหลดไม่ทันพี่ <laughs> เกมมันยัง testing อะเนาะเข้าใจไม่เป็นไรนะครับลองอีกรอบได้แต่ตอนนี้มอนกูนะครับนะติดดินไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ลุกมาแล้วพี่เฮ้ยตื่นมาก่อน อีกรอบหนึ่งไปนะครับแล้วก็นี่ไงโอ้โหโอ้โหโอ้โหตึกลาบ้านช่องพังหมดเลย <laughs> skill สี่กันเลยดีกว่ายูริเชนไกมึงดูแอนิเมชันตอนใช้ท่าเมื่อกี้โคตรเท่ ไอ้ยาละเกา อ้าว เดี๋ยวนะอะไรมาล่ะเฮ้ย โอเคกูรู้แหละมันทำไม่เสร็จแต่ว่าโอ้โห ยิ้มแฉ่งมาเลยกูจะบ้าตายอ้าวเรื่องนี่แหละฮะความเท่ของซูคุนะเอ้ยซูคุนะ ยาดโล กูจะบ้าตายกับศาลเจ้ามึงไอ้เชี่ยไม่ศาลเจ้ายิ้มแฉ่งอันต่อไปครับผมนะอันนี้ต้องใช้ game pass 300 Robux นะครับก็คือไอฮาตาลีนั่นเองนะครับมันชื่ออะไรวะฮากาลีนั่นแหละแต่กูติดเรียกฮาตาลีไปแล้วครับท่านผู้ชมดูท่าเดินด้วยผู้ชมโคตรแอคกับท่าวิ่งอ่ะเอ้ยนะฮะต่อยปั๊บปั๊บปั๊บโอเคต่อยน่าจะเหมือนกันนะครับมาดู skill แรกกันดีกว่าฮะนี่เลย นะครับดีดเหรียญใส่หัวมันไง skill ที่2ครับผม เอาประตูรถไฟมาหนีบ <laughs> โอเค skill ที่3โอ้นะฮะหมัดเดียวก็เสียวได้นะครับโดนหมัดเขียวเข้าไปจับล็อกก่อนนะครับ combo ได้เป็นล็อกก่อนแล้วก็1-3นะ หรือไม่ก็ดีดหัวแล้วก็ทุบได้นะท่านผู้ชม แต่ส่วนใหญ่น่าจะ นี่ครับดีดก่อนแล้วก็ล็อกล็อกล็อกเสร็จแล้วก็ ทุบนะฮะ เอาเรื่องมาใหม่ล็อกล็อกเสร็จแล้วก็ทุบนะฮะทุบเสร็จแล้วก็ดีดนะฮะโอ้ย combo เทจัด แต่มีแค่3 skill เองนะพี่กูชอบที่มันแบบสามารถทำลายได้ทุกอย่างนี่แหละนะท่านผู้ชม <laughs> มันโคตรเท่เลยโอเคนะฮะ ultimate มาแล้วนะครับน่าจะเต้นโชว์อีกหนึ่งรอบไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่ามาแล้วเฮ้ย วู้ฮู้ ยูโรคุชง ขออนุญาต พี่แดนก่อนละกัน skill แรกดีดไปก่อนหนึ่งที skill สองล็อกนะฮะ ได้66ครับผม skill สามทูบนะฮะโอเค ว้าว66อีกเช่นเคย ความสามารถสุดแปลกกูละโคตรงงดีดเหรียญไปหนึ่งทีแล้วก็ล็อกนะครับได้2-2ก็ทูบไป โอ้โหลอยตัวเอาได้2-2โอ้ย2-3-2คืออะไรไม่รู้น่าต้องใช้ skill ให้ตรงหรือเปล่า2 3ว่าไม่ใช่แล้วนะครับมันมี4 3 4ด้วย <laughs> ว่าเริ่มมั่วว่าเริ่มมั่วนี่ไง แล้วก็ทุบโอเคมาแล้วครับผมนี่เลยได้แล้ว111ครับท่านผู้ชมมี skill เดียวเลยนะก็คือลัสนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ทุกอย่างน่าจะถูก buff ขึ้นแต่ตอนนี้มันมีเพลง เนี่ยสิพี่เฮ้ยกูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไอเวนแล้วโอ้โหหลอดไหลเป็นน้ำเลยท่านผู้ชมโอ้โหแต่ damage แรงมากนะครับ buff โหดเหมือนโกดหินลาสโต และนี่แหละฮะคือ skill ทั้งหมดเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟปกติกัน มาที่เซิร์ฟใหม่แล้วท่านผู้ชมฮะขอเล่นเป็นสุคุนะละกันท่านผู้ชมนะ โกโจเล่นบ่อยแล้วมา ขอหวดหน่อยละกันขอหน่อยละกันโอเคตรงนี้นัวจัดเลยนัวจัดขอเคาน์เตอร์ไหม ดีดหลังไปหนึ่งทีบักหัวเขียวโอ้มันเปิด ulti แล้วเปิด ulti แล้วโดนดูดแล้วก็โดนเสยโอ้โห เฮ้ยใจเย็นพี่ นี่ไงกูเอาบ้างเอาโอ้โหโดนกระทืบพี่ ได้แน่นอนหนึ่ง kill ไอ้บ่าวนี่แต่งเป็นโกโจเหมือนกันแต่กูโกโจที่เท่กว่าว่ายูเล่นแทนใครแล้วอาจารย์โอ้ยมาแล้วยูโรกูชงจะผายแล้วฮะโดนล็อกทุกตัวเลย นอนตะแคงข้างสุดเซ็กซี่ตาล <laughs> กูจะว่าไอ้น้องโดนเข้าหลังแล้ว ป้องกันมันป้องกันได้โอ้โห วัยรุ่นซิกมาซะด้วย โอ้โหมันเอากูยับเลยมันเอากูยับเลยมันเอากูยับเลย กูโดนบ้างดิเอาบ้างดิ ดีดไปดิจะหาพวกผักพวกฉะแน่มาดิเคาน์เตอร์มา ไม่เคาน์เตอร์ด้วยเอ้ยตะแคงข้างเลยล็อกก่อนหนึ่งทีแล้วก็โดนกลับ โอ้โหมันจะเข้าหลังมันเข้าหลังไอ้นี่เล่นหลังนะโดนดิโดนดิสับยับสับยับน้องชายพี่ทุบอยู่แล้วพี่หวดอยู่แล้วชะแฉะฉะ นิ่งนิ่งนิ่งเลย จั่วหายขาดตัวขาด <laughs> ว่าเกมเหมือนกันที่ว่าเกมเนี่ยเกมผ่าพวกหลักโคแหละนะฮะ ยับเอาออกเกมเลย เอาโห้ยบล็อกไม่ทันบล็อกไม่ทันพี่ชาย บล็อกไม่ทันแล้วบล็อกไม่ทันแล้วโอ้โห โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้มันเคาน์เตอร์มันไม่เคาน์เตอร์ไอ้ นอนนิ่งเลยกูอยากรู้ skill เคาน์เตอร์พี่ว่ามันแบบจะเท่ขนาดไหนกันเชียววะ ไม่ทันเอาว่าไง Windows 7โอ้ยแต่งตัวกูจะบ้า โอ้มันยับกูแล้วมันซัดกูยับเลยมันซัดกูยับเลยมันเอากูยับเลยมันเอากูยับเลยกูเอายับด้วยกูใส่ยับด้วยไงกูหลักโซแรงแบบขาด อะไรพี่อะไรพี่มาดิมาดิ มาดิโอ้ โอ้ยโอ้เอาเล่นกูแล้วมาเล่นกูแล้วนะครับ สวนกลับนี่ไงท่าเคาน์เตอร์ไรเดอร์คิกเข้าไปแต่เรากำลังจะแพ้ขอยัดก่อนขอยัดก่อนพวกโอ้โหโอ้โหโอ้โห แหวก โอ้โหพี่กระดูดแรงเกิน มันมีท่าหลบไปเนี่ยขั้วตัวขาดเลยชิบหาย อะไรกันครับเนี่ยโอเค นี่แหละคือแบบจูจูสึนะครับใครอยากเล่นลิงก์แบบยืนล่างส่วนใครอยากแต่งตัวเป็น พวกตัวจูจูสึต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโกโจสุคุนะอะไรก็ต่างๆอีกมากมายนะฮะไปได้เลยที่แบบมันไม่ดีไซน์นะครับมาเบี่ยวกันได้เต็มที่ แต่งตัวเป็นอนิเมะมันจะเพิ่มความเก่งให้มึง 300% ไปกันได้ let's go
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป